บริษัท อิเล็กโทรเคมีคอล จำกัด
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ Active X และในช่วงนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปตามติดงานจักรยานที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ในภาคตะวันออกของไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ เรื่องราวจะน่าสนใจแค่ไหนนะคะ ไปติดตามชมพร้อมกันในช่วงนี้เลยค่ะ
ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันจักรยานทางไกลครั้งยิ่งใหญ่แห่งภาคตะวันออก บนเส้นทางไปกลับจังหวัดระยองจันทบุรี ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการแข่งขัน World Travel Joy East Coast Challenge ซึ่งในงานนะคะได้รับการตอบรับจากบรรดานักปั่นมากมายเลยทีเดียว รวมทั้งมีนักกีฬาชั้นนำระดับโลกอย่างคริสแมคคอแมค พอลแอมบอส นิเกต และเคซี่มันโรมาร่วมการแข่งขันด้วยค่ะ และในงานนี้นะคะเราได้พบกับหวานหวานอรุณภาพานิจจรูน พิธีกรและนักแสดงที่ชื่นชอบในเรื่องของการปั่นจักรยาน เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเธอเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับสาวหวานๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เห็นมาปล่อยตัวตั้งแต่เช้าแล้วแต่ว่าไม่ลงทำการแข่งขัน
อา ใช่ มาเชียร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้มาเชียร์ เพราะว่าที่จริงสมัครแล้วได้เบอร์ สองศูนย์สองสอง รู้สึก โอ้ เลขสวยมากตั้งใจเต็มที่
ค่ะ
แต่ว่าตอนที่มา survey ทางเนี้ยค่ะ ก็คือมันมีการแข่งขันก่อนหน้านี้ที่แบบเส้น เส้นทางนี้เหมือนกัน ก็มา มาแข่งเพื่อจะ เฮ้ย จะได้คุ้นเคยสถานที่ แต่ปรากฏว่าไปเจ็บ เจ็บเข่า มีอาการเจ็บเข่าจากตอนนั้น ซึ่ง เอ่อ เป็นอัน อาการเจ็บที่หวานมีมาตั้งแต่ก่อนปั่นจักรยานน่ะค่ะ แล้วก็ไม่ได้รักษาจริงจัง คือเหมือนพอ พอมันเจ็บก็พัก แล้วพอหายก็หายแบบไม่นานก็มาปั่นต่อ หรือมาเล่นกีฬาที่หนัก ๆ ต่อ หรือหวานก็ยังแบบวิ่งบ้างบน treadmill อะไรเงี้ย ซึ่งที่จริงคุณหมอบอกว่าควรจะหยุดไปเลย เขาเลยอยากให้แบบแทนที่จะหยุดแค่อาทิตย์หนึ่ง สอง อาทิตย์หาย อะไรเงี้ย เขาบอกว่าขอเป็นแบบเดือน สอง เดือน สาม เดือนได้ไหม
โอ้โฮ
ใช่ แล้วก็นัด check up ทุกเดือนว่าเป็นยังไง
ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่ายังดีกว่า เอ่อ ดีกว่าแบบดื้อ แล้วก็ยัง ยังปั่นอยู่ แล้วก็แบบ เออ มีผ่าตัด หรืออะไรอย่างเงี้ย อย่าดีกว่า อย่าให้ถึงขั้นนั้น
อย่างงี้นี่เราไม่ได้ออกกำลังกายหนักๆเดือนสองเดือนนี้รู้สึกไงบ้างอึดอัดไหม
ค่ะ อาจจะจะอึดอัด ใช่ ที่จริงที่จริงแบบเดินออกจากห้องหมอมาแบบร้องไห้แบบ
เออ
<groans> ร้องไห้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเขา
ค่ะ
ห้ามวิ่ง ห้ามนั่งย่อ ห้ามขัดสมาธิ ห้าม ห้ามเยอะมาก คือ แต่เราก็เข้าใจ เพราะเหมือนกล้ามเนื้อมันค่อนข้างต้องการการพักจริง ๆ เพราะหวานใช้แบบ คือคนจะบอกว่าหวานทำไมขึ้นอินทนนท์ได้ ทำไมขึ้นดอย อะไรอย่างงี้ได้ คือหวานบอกว่าหวานใจมาก คือหวานอะเน้นแบบใจแบบไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นบางครั้งมันต้องฟังกล้ามเนื้อด้วยเนี้ย คืออย่างเงี้ยเขาก็สัญญาณเตือนแล้วว่า เฮ้ย ใช้เขาหนักไปนะ ควรจะมีการพักให้เขาบ้าง ก็ ก็คิดว่าพักแล้วก็ทันทีที่หายเป็นปกติก็จะมา train แบบ seriously อีกทีหนึ่ง
จริงจังเลย
ใช่
แล้วเป้าหมายของเราในการปั่นจักรยานเนี่ยเราวางเป้าหมายกับเราไว้ว่ายังไงคะ
ค่ะ อืม ก็ที่จริงก็อยากแข่งแบบ อยากลงแข่งเนาะ อยากลงแข่งกับพี่ ๆ ที่เขาเป็น professional เพราะว่ารู้สึกแบบเป็นเกียรติด้วยได้แข่งกับคนที่เก่ง ๆ แล้วก็เราจะได้ดูด้วยว่าตัวเราทำได้ดีขนาดไหน ไหน ๆ เราก็รักด้านนี้แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในทุก ๆ ปีก็จะมีความสุข เช่น ให้รางวัลตัวเองแบบ โอเค ปีหน้านะอยากไปปั่นที่ประเทศไหนเมืองนอก หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
หรือว่าที่จริงใกล้
ค่ะ
ๆ บ้านเราก็มันจะมีเส้นที่ไปลาว อะไรอย่างเงี้ยเชียง
ค่ะ
เชียงราย ลาว พม่า อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหวานก็ เออ น่าสนุก อยาก อยากจะค่อย ๆ เก็บประสบการณ์ตรงนี้ไป
เราเคยไปปั่นที่ต่างประเทศยังคะหวาน
โอ๊ย ยังเลยค่ะ ยังเคยปั่น
ประเทศไหนที่อยากไป
ประเทศไหนที่อยากไป เอาที่อยากไปที่สุดก็น่าจะเป็น อ่า ฝรั่งเศสแหละค่ะ มันจะมี Pre Tour de France ก็คือก่อนที่จะแข่ง Tour de France จริง ๆ เนี่ย เขาจะมีทริปเหมือนให้คนที่อยากปั่นเนี่ยได้ไปปั่นเส้นเดียวกับนักแข่งเลย แต่ว่าเป็นวันที่ก่อนเขาแข่ง
ค่ะ
ก็อยากไปลองดู อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องรักษาร่างกายให้หายดี แล้วก็แข็งแรง แล้วก็ไปปั่นดู
พูดถึงเสน่ห์ของการปั่นจักรยานบ้าง เพราะว่าแบบว่าเห็นเป็นสาวตัวเล็กบอบบางอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอคนไปตามใน ไอ จี หรือว่าตามผลงานของหวานๆแล้วบอกว่าโหตกใจมาก เธอฟิตมากเลยอย่างเงี้ยเออ
โหด อะไรงี้ใช่ไหมคะอ๋อ
เป็นไงคะแรงบันดาลใจในการปั่น
แรงบันดาลใจ ที่จริงหวานเป็นคนชอบเล่นกีฬา เอาต์ดอร์ ค่ะ ชอบมาเจอธรรมชาติ อะไรเงี้ย พอรู้สึกว่า อาจจะเป็นเพราะเป็นภูมิแพ้ด้วย อยู่ในห้องแอร์แล้วจะอึดอัด จะฟุดฟิด
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอได้มาเจอธรรมชาติแล้วเรารู้สึกมีความสุข แล้วก็เจอแบบเราไม่ต้องใช้เทคโนโลยีมาก ไม่ต้องไปแตะอะไรแบบที่มันเป็นเทคโนโลยีอะค่ะ หวานรู้สึกมันเกิดความสุขในใจ และที่สำคัญคือได้เพื่อน
อืม
จักรยานนี่ได้เพื่อนพี่น้องเยอะมาก คือแบบพอทุกคนอยู่บนอานจักรยานปุ๊บ ทุกคนเหมือนแบบเท่ากัน มีอะไรช่วยเหลือกันน่ะ หวานว่ามันเป็นครอบครัวที่น่ารัก แล้วก็ เอ่อ เวลาปั่นจักรยาน โดยเฉพาะเวลาซ้อมมันทำให้เรามีสมาธิด้วยค่ะ ก็เป็น เป็นเสน่ห์ส่วนตัวที่ ที่หวานชอบค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนะคะ อยากจะให้หวานๆช่วยให้กำลังใจนะคะ นักปั่นมือใหม่นิดนึง เขาบอกว่าแหมพอเริ่มต้นเนี่ย แน่นอนอาการปวดแข้งปวดขาเจ็บ
เจ็บก้นเมื่อยหลัง
แล้วก็แบบ เหนื่อยล้า แล้วก็ไม่อยากปั่นแล้ว
อืม
มีกำลังใจยังไงบ้าง
หวานว่าที่จริงกีฬาทุกอย่าง ถ้าเกิดเริ่มจากยังไม่เคยเล่นกีฬานะ แล้วพอมาเล่นเนี่ย มันก็จะมีบ้างว่าแบบ เพราะมันเป็น position ที่เราไม่ได้นั่งปกติไง ก็อยากจะให้ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ มีการซ้อม เช่น มีวันหนักวันเบา วันไหนอยากจะขี่หนักเนี่ย อย่าเกิน สองสาม วัน อะไรเงี้ยค่ะ เพราะเคยแล้วว่าดื้อค่ะ ที่จริงก็มีคนสอนว่าอย่า อย่าหนักทุกวัน แต่ว่าก็ไปหนักอีก อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าสำหรับคนมือใหม่ก็หวานว่าสำคัญที่สุดคือ fitting อันนี้หวานจะพูดตลอดเลยว่าขอให้ไป
อืม
fitting แบบ เอ่อ กับคนที่เป็น professional มีฝีมือ แล้วก็รู้ว่าแบบ คือแขนขาแต่ละคนมันยาวไม่เท่ากันนะ ถึงเราจะสูงเท่ากันก็ตาม แต่ว่าช่วงเข่า ช่วงข้อเท้า ช่วงอะไรเงี้ย มันมีถึงขนาดว่าแบบเท้าสองข้างเราสูงไม่เท่ากัน อะไรอย่างงี้เลยนะคะ ซึ่งมันมีตัวแก้หมด
ความยาวของเท้าเรา
ความยาวของเท้าหรือความหนาของเท้าก็มีส่วน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยากปั่น หวานไม่รู้ว่าจริงจังขนาดไหน ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะ แต่ว่ากีฬาหวานว่าเอาให้ เอาให้เข้ากับเรามากที่สุด ไป fitting ให้เหมาะสม เลือก เลือกจักรยานให้เหมาะสม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ครีมกันแดดทาทุกสองชั่วโมงนะคะ เพราะว่ายังไงมันละลายออกไปอยู่แล้ว เราต้องหมั่นทา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รับรองว่าไม่ ไม่ได้ดำแบบอย่างที่คิดจริงๆ
อ่า
อืม ฝากไว้ดูแลตัวเองค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ได้เทคนิคดีๆ แล้วก็แรงบันดาลใจดีๆจากหวานๆด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณหวานๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แหมคงจะถูกใจหลาย ๆ คนนะคะ ที่ตอนนี้ค่ะกระแสจักรยานเนี่ยกำลังมาแรงในประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะ เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยหลาย ๆ คนก็บอกว่าอยากจะออกไปปั่นจักรยานเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสุขภาพดีไม่ต้องรอค่ะ ทุกคนคะไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ และสำหรับช่วงหน้านะคะ ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับสปอร์ตเทคโนโลยีเรามีเรื่องราวดี ๆ ที่นำมาฝากกัน แต่จะเป็นอะไรนั้นอดใจรอชมช่วงหน้า ช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ